ทำอะไรคะ
จะทำไข่เจียวค่ะ
อ๋อใส่
แต่ยายมนจะใส่กระเทียมด้วยค่ะ
ให้หอมๆเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โห
ไข่เจียวหอมใหญ่ค่ะ
โอ้โห
สูตรบ้านใครก็บ้านมันนะคะ ไข่เจียวนี่อยากกินอะไรก็ใส่เข้าไป
อืมน่ากินจังเลยเนี่ยโอ้โห ใส่หอมใหญ่ใส่พริกด้วยนิดนึงเนอะ
ใช่ ไข่เจียว
โอ
ไข่เจียว
้
ไข่เจียว
ไม่ได้กินนานแล้วนะคะเนี่ยไข่เจียว
ทำไมไม่กินล่ะคะ
ยายแดงไม่ชอบค่ะ
ทำไมยายแดงถึงไม่ชอบล่ะคะ
ไม่รู้เป็นไรบรรดาไข่ยายแดงไม่ชอบค่ะชอบแต่ไข่อย่างอื่น
ชอบไข่นกกระทาเหรอคะ
<laughs>
หรือว่าชอบไข่อะไรคะยายแดง ไข่นกกระทาเหรอคะ
อืมไข่เป็ด
เหรอ ไข่เป็ดเหรอคะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็สุกแล้ว ไข่เจียวนี่ทำง่ายที่สุดแล้วนะคะ ถ้าใครทอดไม่เป็นนี่ก็ ก็ไม่เป็น หรือว่าไง
<laughs> ส่วนมากก็จะเป็นทุกคนเด้อ
นะ
แต่เด็กหน่อยสมัยใหม่บ่ฮู้สิทอดเป็นนะบุ
เด็กน้อยสมัยใหม่นี่ ทอดเป็นก็ไม่รู้เนาะ
อืม
นี่ยายมนใส่น้ำมันนิดเดียวค่ะ
อืม
นะ
ไม่ใส่เยอะ
ไม่ใส่เยอะ เนี่ยค่ะ ทำง่ายง่าย ทุกอย่างทำง่ายหมดบ้านยายมน ไม่มีอะไรยากนะคะ
เนาะ
เนี่ย
อือหือน่ากินจังเลย
ใช่
โอ้ กินกับแกงส้มพอดีเลยนะยายมน
เออ นี่
อืม
ไข่เจียวค่ะ
แห้งๆเนาะกระทะนี้มันกระทะที่
แห้งๆกระทะเล็บร่อนที่
เล็บร่อนค่ะ ไม่อมน้ำมันค่ะ
เจียวไข่ก็ ไม่อมน้ำมันนะคะ นี่ค่ะ ไข่เจียวกลิ่นหอมหอม บางบ้านเขาก็ไม่ใส่หรอก กระเทียมไม่ใส่หอมเนาะ เพราะว่า
อืม
เขาไม่ชอบกินกัน แต่บ้านยายมนชอบกินนี่
อืม กินกระเทียมก็ดีค่ะเรา
เออ
ชอบกินกระเทียมกันที่บ้าน
เออ นี่
อื
นี่ค่ะ
ม โอ้โห
ไข่เจียวเราก็สุกแล้วนะคะ
เหลืองอร่ามน่าทานนะคะดูสิคะ
นี่ นี่ ทำง่ายๆค่ะ
อืม
ไม่มีอะไรยุ่งยาก ไข่เจียวนี่เป็นอะไรที่ทำง่ายที่สุดแล้วนะคะ
เห็นไหมคะไม่มันไม่เยิ้มนะคะแห้งๆค่ะ
แห้งมากเลย
อืม
นี่ค่ะ ไข่เจียวของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไข่เจียวหอมหัวใหญ่ค่ะ
อือหื
นี่หน้าตาน่ารับทานไหมหอมหอม
อ กิน
หอมรันจวนเลย
<laughs>
<laughs> ฝีมือยายมนนะคะ เนี่ย หอมหอมหอมจนท้องร้องจอกจอกเลย โอเคนะคะ กินไข่เจียวหัวหอมใหญ่กับยายมนนะคะ บ๊ายบายค่ะ